สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูถั่วฝักยาวนะคะ คือยาวจริงๆนะ ยาวเป็นแขนเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เกือบถึงพื้นดินนะคะเพื่อนๆนี่ดู นี่คือถั่วฝักยาว ยาวถึง <laughs> ถึงอกเลยนะคะเพื่อนๆ จะวัดยังไงเนาะนี่ เดี๋ยวก่อน เก็บไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปเอาเอาสายวัดวัดให้ดูว่ายาวจริงๆ ยาวมากๆ เดี๋ยวจะเอาสายวัดให้ดูนะคะว่ายาวขนาดไหน อันนี้คือถั่วฝักยาวของเราค่ะ แต่แบบว่า <laughs> ไม่ค่อยจะติดฝักเลยนะคะ นู่นน่ะขึ้นไปอยู่บนยอดนู่นน่ะ ข้างล่างไม่ค่อยติดฝักค่ะ เดี๋ยวหาก่อน ยาวขนาดเนี้ย สองสามฝักก็ตำ <laughs> เต็มครกแล้วนะคะเนี่ย แอบอยู่ไหนหมด ยังมีแต่เล็กๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ตรงต่ำๆไม่มีให้เลยน่ะ ขึ้นไปมีบนยอดสูงๆนู่นน่ะ เดี๋ยวตามหาอีกก่อนว่าจะมีให้อีกไหม อุ๊ยอุ๊ย ลมก็แรง อันนี้มืดแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ตอนมาถ่ายคลิปเนี่ยมืดละ เอาเจออีกแล้วอีกสองฝัก อันนี้ยังแบบยาวน้อยกว่า ยาวน้อยกว่าฝักนี้นี่ แต่ก็จะเอาไปนะคะ สองฝักนี้ โอ้โห รู้สึกว่าหอยทากน่ะ <laughs> โอ้ย หอยทากขึ้นขา โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย กระเดียม หอยทาก <laughs> หอยทากขึ้นขา โอ้ย ได้สามฝักนะคะเพื่อนๆ <laughs> ฝักคือยาว ยาวมาก ไม่ติดฝักเลยอะข้างล่างน่ะดูสิน่ะร่วงเหลือดอกเล็กๆโอ้หนอนกินมั้งนี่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 น่าจะหนอนกินแหละเหี่ยวไปอีกแล้วเนี่ยเนี่ยดู ดอกร่วงหมดเลย แต่ขึ้นไปแบบน่าจะติดนะบนยอดยอดน่ะ สูงท่วมหัวนู่นน่ะ สรุปเราก็ได้แค่สามโอ้เจออีกฝักนึงละโอ้ถั่วอะไรเนาะยาวขนาดนี้นี่คือถั่วฝักยาว ที่ยาวมากๆวันนี้ก็ออกฝักอีกเยอะนะคะเพื่อนๆสูงสูงค่ะที่ตรงสูงสูงต่ำต่ำไม่ออกฝักนะออกแต่สูงสูงเนี่ยแล้วจะเอาเอาฝักยาวมาให้ดูนะคะที่เก็บมันตอนกลางคืน คือยาวจริงๆเนี่ยไหนลองเอาเอาวัดกับแขนสิไม่ได้เอาสายวัดมาเออนั่นละนั่นละจับเลยดูดูความยาวนะนี่คือถั่วฝักยาวจริงๆ เห็นไหมยาวขนาดเนี้ยยาวจริงๆคือยาวมาก แต่ฝักนี้ก็ไม่ค่อยยาวนะเนี่ยแต่ฝักนั้นคือยาวจริงๆยาวมากแต่แขนงใหม่ก็ออกดอกเลยนะคะเพื่อนๆแบบนี้ก็ฝักเลื้อยกับดินเลยนะเนี่ยต้องจับขึ้นข้างบนเอาอีกแล้วไอ้น้องหมาตัวนี้ไปแต่งตัวให้ลูกเลยมามาแอบทำอะไรตรงนี้ไปแล้วถั่วฝักยาวของเรารอบนี้ก็ไม่ค่อยดกนะคะเพื่อนๆไม่รู้เป็นอะไร นู่นค่ะ ยาวไปนู่น แต่แต่แขนงใหม่ก็จะออกดอกเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกก็จะเด็ดทิ้งไป <laughs> รู้สึกว่าเขาจะเกะกะเหมือนจะลากพื้นเนาะ เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาขึ้นข้างบน เพราะว่าเขาแตกแขนงมาก็ออกดอกเนาะ เดี๋ยวจับขึ้นข้างบน เพราะว่าข้างบน จะไปมี ฝักอีกทีก็บนยอดเลยนู่น ดกใบจริงๆรอบนี้ ฝักไม่เท่าไหร่ <laughs> แต่ก็พอได้นะคะเนี่ย รุ่นนี้จะรอดอยู่ หนอนก็เริ่มมากินแล้วล่ะ เราไม่ได้ฉีดยาเนาะ ไม่รู้จะรอดให้กินเท่าไหร่ ตรงไอตอนหัวคลิปก็มาเก็บตอนกลางคืนเนาะ แต่อันนี้คืออีกวันหนึ่ง อันนี้คืออีกวันหนึ่งค่ะ ปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆ ปลูกกินเองเนาะ ก็พอได้เก็บกินนั่นแหละ เอาอีกแล้วน้องหมา มาทำอะไรลูก อย่าไปซนแบบนั้น เดี๋ยวถวด <laughs> ไปแล้ว วิ่งเล่นสนุกเขา ไม่รู้หมาใครเนาะ อยู่ๆก็เอามาปล่อย จับเขาก็ยังไม่ได้นะเนี่ย เล่นสนุกไปวันๆ หิวข้าวก็มาขอน่ะ กินเก่งด้วยนะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ล้อยางฝั่งนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ มีแต่รอยน้องหมานั่นแหละ เต็มเลย ทุกล้อยาง <laughs> หลายจริงๆ